พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญผ้าไตรพระราชทานไปในพิธีทักษิณานุปทานถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งสยามประเทศสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ณวัดเสนาสนารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางภราดัยสุวรรณรัตน์เป็นผู้เชิญผ้าไตรพระราชทานจำนวน10ไตรไปในพิธีทักษิณานุปทานถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งสยามประเทศสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระรามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทอง ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์วัดเสนาสนารามราชวรวิหารได้ขอพระราชทานจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งสยามประเทศที่ได้สร้างเมืองต่างๆและในโอกาสครบ 652 ปีการสวรรคตของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทอง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณการกำเนิดของกรุงศรีอยุธยารวมถึงศิลปะวัฒนธรรมและการทำมาค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองในรัชสมัยนั้น โดยมีพระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดเสนาสนารามราชวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ มีนางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์นางสลันพัฒน์ ประโมทกะรองผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด